ครับ วันนี้ที่มาเที่ยวอะไรครับ โอเคครับปะพาพาเพื่อนไปดูซิไปยังไง เข้าทางไหนลูกโอเคโอ้โหเข้าทางนี้ใช่ไหม อืม อันนี้กระดูกไดโนเสาร์เหรอ เป็นเหล็กเหรอครับ กี่ปีนี่ ไดโนเสาร์นี่กี่ปีตัวนี้
ปีปีที่แล้ว
สองปีปีที่แล้วไปอย่างอื่นมีไหมลูกไป อย่าวิ่งอย่าวิ่งแม่ตามไม่ทัน ทางนี้ลูกทางนี้ ตรงไปตรงไป เออ ตรงไป
เอา
โอ้ตัวนี้ตัวสูงมากเลยอะ เสียงอะไรลูก หืม ตัวนี้ก็มีเสียง โอ้ ตัวนี้ก็มีเสียง อธิมาทางนี้ครับอธิ <laughs> กลัวกลัว